ไดโนเสาร์กับไทยใกล้ตัวสุดนะคะ เดินเดินไปจะเตะกระดูกไดโนเสาร์ได้เลย แต่เมื่อปี หกเจ็ดอ่ะชาวบ้านก็ไปเดินเดินอยู่ริมน้ำที่ริมลำน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ปรากฏว่าเจอกระดูกชิ้นใหญ่ใช่แล้วพอข้ามน้ำไปแป๊บเดียวอ้าวเจออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเจอว่าอ้าวนี่มันกระดูกไดโนเสาร์ของจริง แล้วแบบทั้งสองฝั่งก็คือน่าจะเป็นแบบสายพันธุ์เดียวกันนะ คาดว่าจะเป็นของไดโนเสาร์กลุ่มแบบซอโรพอดที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสนั่นแหละค่ะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปีที่แล้วนะคะ แต่นี่ก็ต้องบอกว่ามันใหม่มากนะคะ ยังอยู่ในการศึกษาเพิ่มเติมกันอยู่ค่ะ หรือเคสหนึ่งนะที่ดังเลยก็คือมีครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาไปเที่ยวภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมปรากฏว่าเหมือนจะไปที่ลานกลางเต็นท์อะไรเงี้ยมองไปมองมาเฮ้ยแทนที่จะกางเต็นท์อันนั้นเหมือนรอยตีนไดโนเสาร์เลยตอนแรกไปปี หกสาม ก็ยังไม่แน่ใจแบบเฮ้ยจะบ้าเหรอลายตีนไดโนเสาร์จะมาอยู่อะไรลานกลางเต็นท์ก็เลยเหมือนเก็บเก็บไว้แล้วก็กลับไปใหม่รอบปี หกเจ็ด นะคะไปดูให้ชัดๆเลยแล้วก็มั่นใจละอันเนี้ยใช่แน่รอยตีนไดโนเสาร์ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะและยังไม่พอนะเขาก็ไปโพสต์ Facebook Page นี่ตัวอะไรอีกคนก็ช่วยกันดูใหญ่เลยแบบเอ้ยรอยเท้าไก่หรือเปล่ารอยเท้าไดโนเสาร์หรือเปล่าดูไปดูมาหลายคนยืนยันบอกเนี่ยรอยตีนไดโนเสาร์นะคะกรมทรัพยากรธรณีก็ยืนยันบอกเนี่ยรอยตีนไดโนเสาร์น่าจะเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีที่แล้ว แล้วเจ้าตัวนี้มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหมไดโนเสาร์กับไทยใกล้ตัวสุดนะคะเดินเดินไปจะเตะกระดูกไดโนเสาร์ได้เลย
ใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Point View ได้ในทุกช่องทางนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Point View ได้ในทุกช่องทางนะคะ